ใครคนหนึ่ง กำลังมองมาที่คุณ และพบว่า คุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ได้ไปไหน รอ และพร้อมที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องการ เขาไม่จำเป็นต้องพยายาม เขารู้ เพียงแต่เพราะคำพูดที่สวยงาม คำสัญญาที่หนักแน่น อนาคตของบางสิ่งที่ถูกวาดไว้ การรอราวกับจงรักภักดี กำลังทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ ที่เหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่เงามืดของใครบางคน เงาที่เต็มไปด้วยความหลอกลวง การควบคุม และการเอาเปรียบอย่างเลือดเย็น แต่ทำไมคุณถึงยังทนอยู่ อาจเป็นเพราะคุณยังไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับด้านมืดของมนุษย์ที่แอบซ่อนอยู่ มีคนบางคน ที่ใช้เสน่ห์ ความเฉลียวฉลาด และความสามารถในการสร้างเรื่องราว ที่ดูเหมือนจริง เพื่อควบคุม และหาประโยชน์จากคนอื่น พวกเขาเริ่มต้น ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดี สร้างความสัมพันธ์ ที่ดูเหมือนจะมีแต่ความหวัง และโอกาส แต่เมื่อคุณเริ่มไว้ใจ พวกเขาก็จะเริ่มดึงคุณ เข้าสู่เกม ที่คุณไม่เคยสมัครใจเล่น ทันที สิ่งที่เลวร้ายที่สุด คืออะไรนะเหรอ ความใจดีของคุณไงล่ะ พวกเขามักจะใช้ความเมตตาของคุณนี่แหละ เป็นอาวุธ ใช้คำพูด หรือสร้างสถานการณ์ ที่ทำให้คุณรู้สึกผิด และมันคือ จุดอ่อนของคนใจดี เมื่อคุณรู้สึกว่า สิ่งนั้นเป็นความผิดของคุณแล้วล่ะก็ คุณก็จะรีบทำทุกอย่าง เพื่อรับผิดชอบ หรือเขาอาจใช้ความสัมพันธ์ในอดีต มาเป็นข้ออ้าง ให้คุณยอมรับ สิ่งที่คุณไม่สมควรได้รับ พวกเขาจะทำให้คุณคิดว่า การช่วยเหลือพวกเขา คือหน้าที่ของคุณ ทั้งที่จริงแล้ว มันเป็นเพียง กลวิธี ในการควบคุมเท่านั้น การยอมรับ และเห็นด้วย กับการปั่นหัวนี้ จะบดบังทุกอย่าง มันจะพาคุณดำดิ่ง ไปกับสถานการณ์ ที่เขาสร้างขึ้น ความคิดวกวนอยู่กับการรู้สึกผิด และพยายามที่จะชดใช้ ความกลัว และความอ่อนแอ ในแววตาของคุณ จะปรากฏออกมา และก็เข้าทาง ได้ผล จากนั้นคุณก็จะถูกดึง เข้าสู่วังวน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะไม่รู้ตัวเลยล่ะ ว่ากำลังถูกควบคุม เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันคือคำพูดที่ดูนุ่มนวล คำขอโทษที่สุภาพ การกระทำ และท่าที ที่ดูเหมือนจริงใจอย่างมากไงล่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดี และสมัครใจที่จะอยู่ในเกมนี้ต่อ หากมีชั่วขณะที่คุณอาจคิดได้ และอยากเดินออกมา เพราะเมื่อคุณเริ่มมองเห็น ถึงการกระทำที่เห็นแก่ตัว และไม่ยุติธรรม สิ่งที่คุณได้รับอาจเป็นการถูกด้อยค่า แน่นอน เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่มีคุณค่า หากปราศจากเขา ราวกับว่า คุณกำลังติดหนี้เขา การที่คุณตัดสินใจจะเดินออกไป มันคือความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ แต่คุณรู้อะไรไหม คุณไม่ได้เป็นหนี้ เขาได้ใช้ประโยชน์จากคุณจนเกินคุ้มแล้ว เขาจะแคร์คุณไหมนะเหรอ แคร์สิ เพราะสิ่งที่เขากังวลคือ เขาจะไม่ได้รับประโยชน์จากคุณเพิ่มอีกต่อไป เมื่อคุณพบว่า คุณถูกเอาเปรียบ จากการกระทำและคำพูดที่ดูสวยหรู รวมถึงคำสัญญาที่ว่างเปล่า และคุณตัดสินใจที่จะเดินออกไป แน่นอน ความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง ความรู้สึกสูญเสีย ย่อมเกิดขึ้นในใจ ความเคว้งคว้าง ไร้จุดหมาย จะกัดกร่อนคุณ แต่เชื่อสิ มันจะอยู่ไม่นาน มันจะหายไปในไม่ช้า ธรรมชาติของมนุษย์จะมีระบบการเยียวยาตัวเองเสมอ และให้แน่ใจว่า คุณได้ปิดประตู และจะไม่มีวันเดินกลับไปทางเดิมเด็ดขาด เขาอาจจะตกใจเล็กน้อย ที่พบว่าคนอ่อนแออย่างคุณ กล้าเดินจากไป แต่คุณไม่ต้องกังวลหรอก เขาแค่เสียดายคุณ แต่ไม่นานเขาก็จะลืมคุณ การเดินจากไป ไม่ใช่แค่การหันหลัง ให้กับคนที่ทำร้ายคุณ มันคือการบอกกับตัวเองว่าคุณจะไม่ยอม ปล่อยให้ใครมาทำร้าย และขโมยความสุขของคุณอีกต่อไป ความหวังลมๆแล้งๆ ที่ล้วนแล้วแต่หลอกลวง กักขังคุณไม่ได้อีกต่อไป ความเห็นอกเห็นใจ ความใจดี และมีเมตตาของคุณ ที่เขาดูถูก มันไม่ใช่จุดอ่อน มันคือจุดแข็ง เราแค่ต้องใช้กับคนที่ถูกต้อง จงรักษาสิ่งนี้ไว้ มันคือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนว่า ชีวิตของคุณมีค่า มากกว่าคำโกหก หรือการเอาเปรียบใดๆ ในมุมมองของผู้ที่พยายามควบคุมคุณ การเดินออกไป คือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด เพราะมันทำให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาไม่มีอำนาจเหนือคุณ และจะบังคับคุณ ไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด เพื่อกลับมารับผิดชอบ หรือแม้แต่โน้มน้าว ดึงคุณกลับมา โดยอ้างถึงสิ่งที่คุณอาจต้องเสียไป แต่ความจริงคือ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรเลย มีแต่พวกเขาที่เสียโอกาส ที่จะเอาเปรียบคุณ มันคือความจริง มนุษย์มีความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น คุณคิดเหรอ ว่าเขาอยากปกป้องผลประโยชน์ให้กับคุณ แม้มันจะเจ็บปวดในช่วงแรก การเดินออกมา อาจทำให้คุณ รู้สึกเหมือนสูญเสียบางสิ่งไป แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังเปิดโอกาส ให้ตัวเองได้ฟื้นฟู ได้เติบโต และได้ค้นพบ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ บาดแผลที่คุณเผชิญ ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความล้มเหลว แต่มันคือหลักฐานว่า คุณแข็งแกร่งพอที่จะผ่านมันมาได้ ชีวิตมีค่า เกินกว่าที่จะปล่อย ให้มันอยู่ในมือ ของคนที่ไม่เห็นค่าของคุณ การเดินจากไป ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือ จุดเริ่มต้นของชีวิต ที่คุณควรได้รับ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับพลังของคุณกลับคืนมา หากเขาคิดว่าคุณคือของตาย และไม่มีวันที่จะเดินจากไป ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องชดใช้